น้ำโค้ก
มันมันแน่อยู่มันบ่อยู่ไปตะหวานแห้งบ่
บ่รู้แล้วผมซื้อแล้ว
เอาบ่ บ่ มาเกี่ยวดู ไป น้องลงมาล่ะ ร้านส้มตำ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่เปี๊ยกลำเพลิน Official ตอนนี้เรามาถึงงานของเราแล้วอยู่ที่โรงเรียนนาคำวิทยา
แม่เติมหัวน้องให้เขาเจ้าน้ำเร็วหัน
น้องนาคำบ่
เออแม่ว่าน้องนาคำเพิ่นนะ นาคำวิทยา
บ้านบุตรบ่หรือบ้านอิหยังวะ โรงเรียนนาคำวิทยา ตำบลแดงหม้อ อำเภอเขื่องใน จังหวัด อุบลราชธานี
เอา
มื้อนี้อยู่อุบล
เอาไปใส่บาตร
เบิดมื้อครับพี่น้อง เขื่องในอุบล หาพักอยู่ตามโดมตามอาคารนะครับ ทีมงานเรามาฮอดแล้วครับ ไม่ว่าจะเป็นรถเวทีรถบัส เหลือรถเหลือรถเครื่องเสียงบ่ทันได้เห็น ตอนนี้เวลาบ่ายโมงนะครับ เราวิ่งมาจากงานเมื่อคืนที่สุรินทร์ประมาณร้อยนิดๆนะครับร้อยกว่าโล เอ้า อิหยังมาฮอดก็หลับแหละ สภาพ
เต้นไม่ลูกมันกินน้ำโคก
<laughs>
ไม่ได้กินน้ำโคกกันแล้ว
ตื่นมา ตื่นมากินน้ำโค้กไหม
เร็วเร็วเร็วจุกกระบอกเร็ว ต้นเขียวเร็ว
ตำมะละกอ
นี่
ตำซั่วไหมล่ะ
เอาแล้วพี่
ตำชั่ว
ตำชั่วของอะไรวะเอาไอ้พะล่มเอามาแม่ปูพูนตัวหนึ่งอยู่พุ่นไม่ว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะคะตำชั่วไอ้เปียกว่าอืมนี่
ใครอยู่มีแนวมาขาย
โอ้อันนี้ก็คือหน่อยเห็นบ่แสบหวานหวานบ่ก็คือหน่อยแท้
โอ้ย เงินสิบิน
<laughs> เราห่อเดียว
เอ้า ก็กะว่าสิบ่กินข้าวแหม
ไม่ได้ต่างกันเลยนี่ก็ไม่ยายนกว่าให้กันเนี่ยไม่ได้
คือกันเป๊ะเลย
เอ้า
เออ
ต่างกันเลย
ถ้าซื้อมาหลายกินบ่เบิดมันก็สิเหลือ
เออ
แม่ฮู้บ่มื้อนั้นปิ้งเนื้อ
เสียดายของ
เออ
สาลินีกินปิ้งเนื้อ
เออ
ป้อมผู้ใดซื้อปิ้งเนื้อมันคือมีสองไม้
เออ
พู้นกูว่าละตัว
เออ เออ
บอกสิละแม่
เออ เออ
เอ้า
มันที่เจะของซื้อมาใหม่เดียวข้าวเหนียวห่อหนึ่ง
หนักกว่าอ้ายอีกว่ะ
แต้มใส่ไปซื้อหยังนี่เด้
เออ
ปิ้งเนื้อใหม่เดียวข้าวเหนียวห่อหนึ่งแม่
เออ
สรุปพอกัน
เออ
บ่พอเด้อ ถ้าสิ
ยังบ่พอเด้อ
ถ้าสิซื้อมาสี่ห้าไม้คือแม่ เห็นบ่มันก็กินบ่เบิดจักเทื่อ มันก็ได้ถิ้มยามมื้อเช้ามา อีหลีเดะ ซื้อมากะว่าแบบกินแล้วเบิดเลย
เวลาหิวด้วยมัน
ฮะ
เวลาหิว
เวลาหิวก็กินแนวใหม่
อดเอาเพราะว่ามันบ่มีขาย
เออ อดเอามันเบิดแล้ว โอ้ สะอ่อนเนาะ สามคนข้าวเหนียวห่อเดียว กับสองไม้ ปีกไก่สองไม้จบเกมพอดีเลย
ดมไปนำกินไปนำ
อืม ตรงไปนำกินไปนำน้องว่า
นี่เด้ข้าวปุ้น
เอ้ยข้าวปุ้นก็สิกินข้าวปุ้นนี่ล่ะนำ ให้ให้หลอดก็สิกินข้าวปันกัน
บ่อิ่มก็ซื้อมาใหม่ตั่วเนาะ เรือนมีเป็นแสน แสนสาหัส
หมูตู้กำลังใจก็นะคะพี่น้องนะอืมว่าสิกินน้ำเพิ่งบอกสิสิมักน้ำพอกันคลิปต่อไปจ้าต้องหันไม่อัพไปแล้วหรือบ่วะโอ้ยแล้วแล้วต้องใส่มันที่ข้อด้วยลูกนี่เด้อ
รถแม่มาถึงดนแล้วบ่คะ
บ่แล้วมาถึงแล้วแม่ก่อนไปเข้าห้องน้ำมาแล้วก็ย่างมานี่ก็ถ่ายคลิปมาก็โทรไปเอิ้นเลย
โดมแบบใหญ่วะ ตั้งเวทีได้สบายเลยนะนี่
อืม
หนูว่ารถหนูมาถึงดนแล้วนะ
อืม
สิบโมงมันเหลืออยู่ห้าสิบกิโล
บ่
ประมาณนั้นค่ะ
ก็สิฮอดโดนละตั่ว มันร้อยนิดนิดหนึ่ง ร้อย
ร้อยสิบแปดโลหนึ่ง
กว่าโล เออ
เหลืออยู่ห้าสิบโลหนูจั่งนอน นอนบ่หลับ
มันเป็นโรงเรียนในตำบลบ่นี่ มันคือใหญ่แท้ โรงเรียนใหญ่เดะนี่ นาคำวิทยา
อืมวิทยาเนาะ
วิทยาก็สิบ่ส่ำอำเภอพู้นบ่ หรือว่าระดับตำบล ระดับ
ห้าสิบโลจั่งฮอดเซเว่น เซเว่นก็เซเว่นน้อยน้อยบ่มีหยังจักอย่าง
ไปซื้อหูฟังให้อยู่บ่
บ่มี
อ๋อ
มีอยู่สามอันหมดเซเว่นข้อยก็ยังบ่ได้เลยข้อยก็อยากได้คือกัน
ก็ยังว่าเซเว่นน้อย
นั่นนั่นนั่นหาวอีกแล้ว
อืม
<coughs> มันเป็นฮิปโปสิกินบักแตงโม ชิมดูซิมันอร่อยจริงไหม
บ่ซื้อหลายดีแล้วล่ะ
ซื้อมาก็ซื้อหลายมาก็ถิ้ม
มันบ่แซ่บ
เจ้าได้อ่านแชตกลุ่มบ่
แม่ชิมแล้วว่าหั่น
บ่
มันบ่นัวส้มมันจางว่าหั่น
หือ
คือบ่ไปตำนำแม่ใหญ่หลุยล่ะ
อืมก็ไปตำเองแซ่บอยู่
มันคือรสชาติจั่งซี้วะ
นั่นตัวจังว่าแม่ว่าบ่ซื้อหลายก็ดีแล้ว
มันแบบออกขมขมแหม
ขมบักหุ่ง
มันปลาร้าหรือเปล่า
ปลาแดก มันขมปลาแดก
ขมบักหุ่งกับปลาแดก
หาชิมเดี๋ยวมันขมกันนะไม่ต้องปู
อืม
ไสครัวแม่ใหญ่หลุย
มันมันจืดจืดขมขมเนาะแม่เนาะ
เอาไปตำเองสิแซ่บอยู่เด้อนี่ลูกแม่ว่า
ครัวอยู่ไสอะเปียก
เพิ่นลงแล้วบ่ครัว
ลงแล้วแต่เก่า
สภาพ
พู้นเลาแบกถังน้ำอยู่
อืมลงแล้วมาฮอดก็ลงครัวโลดอืม
มันออก มันจืดขม
ทั้งขมทั้งจาง
พี่โอ้ โพสต์ในกลุ่มว่าร้านอาหารทางหลังอย่าไปซื้อเด้อบ่แซ่บคัก โอ้
อืมต้องให้ไปตำเองบ่นี่ลูก
รสชาติแบบนี้กินนำบ่เป็น
อืมเดี๋ยวลองปิ้งตับก่อนมาเนี่ย
กินบ่ได้ กินบ่ได้
ตายตาย
ไปตำปะ
ไปตำไม่ลูกไปไม่ได้ดอกแนวเนี่ย
ไปตำกินเอง
อืมทั้งจางทั้งหวาน
จบข่าว
คันอยากกินตำข้าวปุ้นก็เอาข้าวปุ้นไปตำ
ทั้งขม อืมเอาปุ่นไปตำด้วยไปไปตำใส่น้ำไป
จบข่าวกินบ่ได้
พี่ลูกไปตำมาหุ้งก็ได้
ผมว่าเป็นนำปลาแดกเขาเจ้า
อืม
ปลาแดก
ถ้ามีผัดมักกะโรนีกินว่าสิพากันมาไปตำบักหุ่งแล้วก็ไปเอาผัดมักกะโรนีมากิน
โอ้ ผัดมักกะโรนีว่าซั้น
มื้อเช้าลูกลูกกินได้อยู่ปิ้งตับบ่หวานปานใด
ไป
เอามาค่อยก็ตำบักหุ่งเลยหรอก
บ่แซ่บคัก
โอ้โห สรุปได้ไปตำกินเองครับผม
อืม
ซื้อมาก็บ่แล้วปาก
ซื้อบ่ปรึกษาให้
บ่แล้วมือ
น้องว่าซื้อว่าปรึกษาหาย
เอ้า สิรู้บ่ว่าเขาเจ้าตำรสชาตินี้
ไปไปไปจุ๊บจุ๊บจุ๊บแม่ปิดของไว้ก่อน
ตำข้าวปุ้นบ่นี่
เดี๋ยวเอาปุ่นไปนะบ่เอาแม่เอาไปไปทำปุ่นไป
โอเค ไปตำกินเองครับ เจอกันคลิปหน้าขอบคุณทุกกำลังใจ สวัสดีครับ